หน้าตาอ่อมเหยี่ยนผมครับ เป็นไง เยี่ยมจริงๆ
สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับหลังจากที่เฮาเสร็จงานเขางานหน้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาเข้าครัวครับเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องอ่อมเหยี่ยนครับ <laughs> อีหยังคือเหยี่ยนบ้านผมฮ้องเหยี่ยนครับก็คือปลาไหลนั่นแหละครับหรือว่าปลายาวครับเพิ่นฮ้องกันบ่คือกันตามพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาเข้าครัวอ่อมปลาไหลกินแซ่บๆครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงกับผักที่เฮาสิใส่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ ผักบัวครับหรือว่าต้นหอมครับ อันนี้ก็เป็นผักกาดครับพี่น้อง หัวเสียงไข่ครับเอาไว้ตำครับ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดฉีกใส่พี่น้อง มะเขือครับ ใบโหระพาครับ มะพริกครับ กระเทียมใส่พอมีกลิ่นจักหน่อยๆครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อันหัวหอมแดงครับเอาไว้โขลกเอาไว้ตำใส่นำกันกับมะพริกหัวเสียงไข่แล้วก็กระเทียมครับผม อันนี้ก็เป็นบรรดาเครื่องปรุงครับ ขาดบ่ได้ครับผมออมเนาะ ต้องมีข้าวคั่วครับ น้ำปลาแดกครับ พวกผงชูรสน้ำปลาครับพี่น้อง เดี๋ยว เราสิมาลงมือกันครับบัดนี้
มาเดี๋ยวเราสิมาลงมือหั่นผงหั่นผัก เตรียม ผักเตรียมมีเตรียมเครื่องปรุงให้มันเรียบมันลอยครับพี่น้องเริ่มจากมะเขือก่อนครับ เพราะว่าเราจะเอาแช่น้ำเกลือไว้บ่ให้มันดำครับพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นก็ สิได้ตำมะพริกตำหอมแดงตำหัวไชไคร้ใส่นำกันครับเดี๋ยวเตรียมของกันครับ เอาตอนนี้กะ เฮาก็ตำเครื่องแล้วล่ะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องตำแหลกครับ ตำ ให้มัน อันแตกๆจักหน่อยครับผมบ่ต้องตำแหลกครับ บาดนี้ก็เฮาสิเตรียมการครับบาดนี้เอา ปลาไหลเอาเยียนเฮามาคลุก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 แล้วก็จัง ปรุงครับผมแล้วจังเฮาเอาไปอ่อมครับพี่น้องในการครับ
นี่ก็เป็นปลาของเฮาครับผมที่เฮ็ดแล้วแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปล้วนครับ พร้อมกับนี่ครับ <laughs> บรันดีครับพี่น้องบรันดีไทยครับผม <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปล้วนแก่ข้าวข้างในครับพี่น้องเดี๋ยวจังเอามาคลุกครับ
ได้แล้วครับพี่น้องปลาของเฮาครับเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปล้วนข้างในครับ พร้อมกับของแก่ข้าวครับผมบรันดีเว้ยได้บรันดีไทยครับพี่น้องสุดยอดเลยครับเอามาล้วนแก่ข้าวครับมีบอดี้การ์ดพร้อมครับผม <laughs> มานั่งถ่ายกินครับพี่น้องเดี๋ยวไปล้วนกันก่อนครับผม
บริการอีหยังบัว
ไปล้วนมาเรียบร้อยครับ ล้วนด้วยบรันดีไทยครับผมพอดีว่ากลับบ้าน ได้บรันดีไทยมาขวดหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ได้การขนาดครับผมมีบรันดีไทยกับเหล้าขาวครับพี่น้อง อันนั้นก็ดับกินได้คือกันครับผม เอาเดี๋ยวบัดนี้ ที่คลุกเครื่องครับ เครื่องที่เขาตำไว้ครับพี่น้องมีหัวเสียงไข่มีหอมแดงมีกระเทียมครับเขาสิเอาลงคลุกใส่ครับพี่น้องครับ แล้วก็เฮาก็จังสิเอาไปอ่อมครับผม
เอามาปรุงเครื่องครับบัดนี้ อันที่เฮาตำไว้ครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง
ไม่ ใส่เบิดเลยอ่ะ
นี่ครับ
ปื้อ ปื้อใส่ข้างหน้า มันเกือบจะหมดอยู่แล้วเนี่ยมันจะเผ็ดตายเหรอ มันจะไม่เผ็ดเหรอ แค่นี้ฉันก็กิน ไม่ได้
อันนี้ก็ ใส่ ผงชูรสครับพี่น้องเอาในนี้ใส่ก็ได้
นี่อันอุ๊ ซื้อมาเหรอ ข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำปลาให้เค็มหน่อยหน่อย
ใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับโอ้ยบริการผู้ซอยครับผม ให้มันเข้าเนื้อจะซื้อครับผมเดี๋ยวเขาจังไป
เอาใส่ข้าว
ปรุง
คั่ว
อีกรอบตอนที่เขาข้างหม้อครับ เอาน้ำปลาใส่น้ำเนี่ยครับ ผมบ่ได้สปอนเซอร์ได้พี่น้อง <laughs> ซื้อมาใส่ได้ซื้อครับของพวกนี้เอา
ใส่น้ำปลาเดี๋ยวให้เค็มอีกนิด นี่
เอา
ใส่ลงไป
ได้การครับได้การ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วว่างหมด
ครับ
ใส่ข้าว อ่ะข้าวคั่ว
เดี๋ยวเขาจะเข้าไป ข้างหม้อครับบาดนี้แล้วก็อ้อมครับเอาผักเอาหยังเอาเครื่องปรุงพวกนี้ไปใส่น้ำครับนี่เป็นหน้าตาที่เขา อันใส่เครื่องที่เขาตำไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปอ้อมครับบาดนี้ ถ้าน้ำเดือดครับพี่น้องเอาอ้อมเขาบ่ต้องใส่น้ำหลายครับเดี๋ยวเขาจังเพิ่มน้ำที่หลังได้ครับผม น้ำเดือดแล้วครับใส่ปลาครับบัดนี้ เทลงไปอย่างนี้เลยพี่น้อง นี่ครับปิดไว้ก่อนครับ
บริการหน้าเหลี่ยม
เดี๋ยวใส่ผักครับพี่น้องบัดนี้ต้องเริ่มจากใส่มะเขือก่อนครับปิดให้มะเขือสุกจักหน่อยครับ ใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ผักกาดครับพี่น้อง
เสียงเสียง
ปิดไว้ครับให้ผักกาดสุกครับ
เมื่อให้ควนออก
ใส่ผักบัวครับพี่น้องเราจะใส่ผักบัวหรือว่าต้นหอมครับ ปิดก่อนครับ ให้ผักบัวยุบครับผม ใส่โหระพาครับพี่น้องดับกลิ่นอีกจังหน่อยครับ ปิดก่อนครับบัดนี้แล้วเราจัง มาปรุงที่หลังครับ สุกแล้วพี่น้องลดไฟลงจักหน่อยครับผม เดี๋ยวเราชิมครับก่อนเราสิปรุง เดี๋ยวชิมครับก่อนที่สิปรุงครับ ได้การครับได้การเดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับ
ดูดิฉันฟังอยู่ ไม่ใจ ดู
ใส่ผงชูรสครับผม อีกจักหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับบ่ใส่บ่แซ่บเลยครับพี่น้อง <laughs> เอา
โอ้ยนัว
ได้การได้แล้วครับบัดนี้ ปิดไฟครับ เดี๋ยวเราสิใส่ข้าวคั่วครับบัดนี้ ข้าวคั่วในใส่ที่หลังครับผม เอา
หยังอ่อมปลายาวสิ
ครับ
บักลาสิกินบ่ล่ะ
กินเรื่องอ่ะ
ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ
ยิ้มเบื้องมือซื้อแล้วก็หนี
โอ้ หอมหอมพอหอม
หอมจ่อยเลย แล้วก็ใส่ผงชูรสไปอีกกำนึง
เอา ได้การแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวยกลงครับเฮาบัดนี้ ตักใส่ถ้วย เอาไปพิจารณาต่อครับ เป็นไดครับพี่น้อง หน้าตาอ่อมเหยี่ยนผมครับ หรือว่าอ่อมปลาไหลครับ หรือว่าอ่อมปลายาวนั่นแหละครับพี่น้อง สูตรอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องวะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ ได้การ ได้การ
ใส่น้ำนำ เอาใส่เนื้อปลายาวหลายๆ เลย
นี่แหละครับพี่น้อง หน้าตาอ่อมเหยี่ยนผมครับ เอ้ย อ่อมปลาไหลหรือว่าอ่อมปลายาวนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วแต่ไผสะดวกสิเรียกอันไหนครับ เป็นไดพี่น้องวะ เป็นตากินบ่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ เอ้ย ได้การ เดี๋ยวผมจะให้บอดี้การ์ดผมชิมครับพี่น้อง เอาเลยเฮา เป็นไง เออ เยี่ยมจริงๆ พี่น้อง เสร็จแล้วครับผม หน้าตาอ่อมเหยี่ยนผมครับ หรือว่าอ่อมปลาไหล อ่อมปลายาวนั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเฮามีน้ำบักตูมจักหน่อยครับพี่น้อง เอ้ย ได้การครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง อ่อมเหยี่ยนผมครับ โอ้ย ได้การขนาดครับผม นี่พี่น้องนี่ นี่ครับผม โอ้ย พี่น้อง อื้อหือ สุดยอดครับพี่น้อง ละมุนลิ้นขนาดเลยครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้อง ไปกินข้าวกันครับ กับอ่อมเหยี่ยนแซ่บๆ นี่แหละครับผม อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดอ่อมเหยี่ยน หรือว่าอ่อมปลายาว อ่อมปลาไหลครับ หลังจากที่เสร็จงานข้าวงานนาแล้วครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ